ซื้อของครับ
โอ้มามาแค่แยกโต๊ะ นะ
Nej.
อยู่
Nej.
อยู่ นี่ก่อน นี่ก่อน เฮ้ยป้า โอ้มามาจะซื้อร่ม
Wow. Mm.
มันจะเล็กไปไหม
Kanske regna.
มันจะเล็กไปไหม ถามเขาดิว่ามีเครดิต
ไม่
Pappa
ไม่เล็กไปหรอ
också.
อ๋อแต่มันก็สมีดิ
Mamma, pappa också hålla.
ไม่ได้ลง ไม่เลียวอ่ะ สวัสดีลิซ่า
Kan jag hitta keps?
เคปไม่ได้เอามา
มีตลอดอ่ะอยากได้ขามันด้วยอ่ะ มีโคมไฟนอกบ้าน
นี่ เมตรเดียว ร้อยเก้าเก้าโคตรแพง นี่ไงโคมไฟ โอ้ยไม่ติด อ๋อ มีปลั๊ก
แพงจัง
อะไรอ่ะ มีหมดแค่นี้
โอ้มันหลอดเล็กมากเลยอ่ะ
ห้าสิบคนไปเล็กไป
อืมทำไมมันไม่มีหลอดใหญ่อ่ะ
นี่
นี่อยากได้ นี่มันจะเป็นมันจะเป็นแบบนี้หยอดหลอดใหญ่อย่างนี้แต่ว่ามันจะเป็นหัวอย่างนี้
นี่
ที่เปลี่ยนห้องครัวไม่ใช่มันจะเป็นหัวอย่างนี้เนี่ยต้องเสียบมันอย่างนี้มันจะเป็นอันเล็ก มันไม่ใช่อันกลมอย่างนี้
นี่เหรอ
ไม่มันไม่ใช่เป็นเกลียว
อ๋อมันจะเป็นแบบเสียบใช่ไหม
ย้อนอย่างนี้อย่างนี้ แต่ว่าอันนี้มันเล็กไป
อืมห้าทุ่มแล้วครับ
อืมเดินเล่นอยู่นั่นแหละไป ไม่แบบนี้อย่างน้อย
อืม
เอา มันจะไม่
ก็ แล้วแต่นะ
อันนี้ ไปเถอะ
อืม มันไม่ค่อยมีอะไรไหนสวยอะ
ทำไมไม่ใจ นี่ไง อันไหนเนื้ออะไรเอามาเถอะ
สปอตไลท์เหรอแบบนี้อ่ะ
มันเป็นสีเหลืองอะ
เป็นสีเหลืองเหรอ
น่าจะเป็นอันนี้ปะ สปอตไลท์เหมือนกันหมดนะอันนี้ไหม เอ้ยไม่ใช่มั้ง ไปพี่ตาเข้าไป โอ้แก้วมาจากไหนมันเป็นของ baby อะพี่สา
Nej.
เป็นเดฟเบ
Mm.
หนู
Let's send
ไป
ไป
วีจบกันสนอตสเต็ง
<laughs> สนอตสแตง
ไป ไหนดง ไปโก ไปชี้ค่ะ
เฮโด โอ้
Pappa, jag får inte ha.
อ่ะฮังกง so กรรไกรซื้อไปยัง ไปเร็ว
Vänta, jag tar lite.
ๆฮะ
Vänta.
มา มาเร็วๆ เดี๋ยวเวลาจ่ายตังค์ครับ โอ้สายได้ถุงเท้าไม่ได้ไอ้ยช่างรองเท้ามัน ไปไหนต่อ
เดี๋ยวเราจะไปล้างรถต่อนะคะ เราซื้อของเรียบร้อยแล้ว ไอลิง ตามตามกัน ไปล้างรถกันเลย
มาลิซา จะพาทุกคนมาล้าง ล้าง จะพาทุกคนมาล้างรถด้วยกันครับ ล้างด้วยตัวเองนะ ใกล้ถึงแล้วทุกคน
มันก็จะเป็น ล็อกอย่างนั้นเลย ให้เรามา ล้างเอง มันก็จะมีให้เราเราต้องแลกเหรียญ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิธีแบบ แลกเหรียญเพื่อจะล้างรถ มันจะ แลกยังไง นะคะ เป็นแบบนี้เลย เราไปตามดูกันเลย ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในแหละ คือคือช่องที่สองนะคะ นี่เครื่องมือมันก็จะอยู่ ตรงนี้ เดี๋ยวเรา ลงรถกันดีกว่า นี่นะ มันก็จะเป็นหัวฉีด แบบนี้ อันนี้ก็คือหัวแปรงให้เราล้าง แต่ว่ามันก็จะมีน้ำยาให้ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น หัวฉีดน้ำนะคะ แบบฉีดพ่นน้ำ นี่ อันนี้ก็คือแบบล้างเอง นี่ก็จะเป็นหัวฉีดเหมือนกัน Högtryck Högtryck แปลว่าอะไรนะ
ฮะ
Högtryck
หัวฉีด
หัวฉีด
หัวฉีดแรงดันเออหัวฉีดแรงดันน้ำ
แรง แรงดัน อ่าแรงดันอันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรา
มันต้องเริ่มจากนี่ อันนี้ก่อน
มันคืออะไรอ่ะ อันนี้มันคืออะไร อะไร
อันเนี้ยไอ้ที่เป็นที่ที่ฉีดหัวนี้หัวแรก
ฉีด ฉีดแมลงไหม
นี่
ฉีด
มันดู
อันนี้คือหัวแรก
มันจะเป็นที่ฉีดหัวแรกก่อน เพราะว่า
หัวแรกเหมือนพ่นไว้ไหม
มาดู มาดูเดี๋ยว
เนี่ยค่ะหัวแรก
เนี่ยข้างหน้า มันจะมีแบบว่า
เหมือน
พวกแมลง
ขี้แมลงที่แบบเหมือนแบบที่เราชนบิน
ที่มาชนที่เราชนแล้ว
คล้ายๆว่ามันเชิงไม่เชิงขี้แมลงแบบ แมลงที่เราบินบินชนนะคะมันเป็นซาก เรียกซากซากแมลงตาย นี่รถเรา มาล้างน้องหน่อย น้องไม่ได้ทำความสะอาดนานแล้วนี่นะคะ อันนั้นใครนะ <laughs> อยู่ในกล้อง มี
สกปรกว่ะ
มีคน น้องไม่ได้ทำความสะอาดนานมาก นี่ก็จะเป็นตู้แลกเหรียญนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ใช้เงินปกติที่เราไอ้นี่
อันนี้เขาเรียกว่า pallet เหรียญใช่ไหม
หยอ
ที่ว่า
Köp tvättkort มันก็เป็นแลกเหรียญ
เจ้ากี่อันแต่ต้องดูว่า มันยังไงวะ
ดูจะได้กี่อัน เพิ่มดิ ที่เอ่อ
อ๋อ นี่ไงสาม สี่ ห้า ห้า
ก็ทิกเพิ่มนะคะ มันมองไม่เห็นเลย
เปิดแล้ว
นี่ มันจะเป็นอย่างนี้ ห้า ห้าอัน
อืม แล้วก็ บิทอเหรอ ก็คือจ่าย
ปิดทอคือจ่าย แล้วก็มีจ่ายเป็น
ในแอป
เอ่อ
กับ
เขาเรียกอะไรบัตร แอปกับบัตรเครดิต
อืม บัตรธนาคาร
บัตรธนาคาร
เราเอาอันนี้เลย บัตรธนาคารไปเลย เสร็จแล้วก็ ต้องถ่าย เอ่อทำไอ้นี่ให้มัน เขาเรียกว่าอะไรอะที่ว่ามัน ติดแช่แบบนานๆที่แบบเอาเออเอาออกไม่ได้
น้ำยา มันเป็นน้ำยา น้ำยาแบบล้าง เอ่อกระจัดคราบที่แบบ มัน มันติด ติดหนึบติดทนแบบ
เหม็น
ติดอะไรเงี้ยเหม็นมาก นี่ค่ะ ไอ้สามไม่แน่ละนะ เดี๋ยวลูก มัน มันไม่หอมนะลูก เข้ามาที่มามาเร็ว เข้ามาที่มามา นี่ก็เป็นวิธีต่อไปก็คือขั้นตอนต่อไปก็คือล้างน้ำยาออกนะคะ
Ja.
เพราะว่าเมื่อกี้เราได้ขัดเรียบร้อยแล้ว
เวลามันแห้งเองอะไม่ต้องเอาผ้าไม่ต้องเอาอะไรอะ เออมันจะไม่เป็นแบบว่า
มันจะไม่เป็นคราบน้ำ
เป็นคราบเป็นน้ำเป็นอะไร
นี่ก็ล้างรถกันเสร็จแล้วนะคะ งั้นพวกเราขอตัวไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย